โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาดันแต้ม แรงใหญ่นะครับ ต้นซีซั่น สี่สิบสอง ไม่รู้ว่าจะดัน ขึ้นแรงแกนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ต้นซีซั่นก็อาจจะตึงหน่อย ตอนนี้ top top ประเทศก็ไปหมื่นหมื่นแปด หมื่นแปดพันหมื่นแปดหกร้อย เก้าสิบสองครับ เยอะจัด คือเขากะจะเล่นแบบไม่หลับไม่นอนกันเลยไง แต่ของผมคือแบบ ไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าเกมนี้ผมจะขึ้น แรงแดงได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการเล่นก่อนคือ <coughs> บวกไม่ค่อยเยอะครับ มันไม่รู้ว่าผมว่ามันตึงๆหน่อย ผมก็เลิกเล่นไปนานครับ เพิ่งจะกลับมาเล่นนะครับ ก็ไปดูไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนจะลงไหนดีนะครับ
Follow me. Roger.
ตามมา
ฮัลโหล เยอะ
ตาม
เยอะเยอะ
มีคนเปิดไมค์ ขอพักเสียงก่อนนะครับ เสียงพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยิน
ฮัลโหล โหล
ขอลงมีปาซากินะครับผมอยู่ในโซนที่ครับ
ได้เลยบ้า
ต้องผมชอบยีมาซากิ
ลาสกาโร
ไม่รู้ มันไม่ตึงแล้ว
Stay alert.
นี่ผมอยากดันให้ขึ้นแกนนะ แต่มันน่าจะใช้เวลาเยอะจัดเลย ผมไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้
Got a gun!
มีคนลงที่เดียว ที่เดียวเราหรือเปล่า ไม่มี <coughs> เงียบเลย <coughs> ตอนนี้เงียบว่ะ ผม ผมคิดว่าซีซั่นนี้ไม่ไม่รู้คนอื่นคิดหรือเปล่านะ คือปืนปืนมันแรงจัดเลยทุกคน ปืนแบบ ทุกอย่างอะ เอส วี ดี อย่างเงี้ยแม่งเข้านัดละร้อยอะ ไม่ไหวเลย บอกเลย คือผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยผมพูดไปแล้ว ใครมัน ใครมันเปิดที่อะไรเนี่ย มันเปิดไมค์วะ เอ้ยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอ้ยโจ๊ะเอ้ยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ มันเปิดที่อะไรวะ บ้านมึงขายลำโพงไง นะ เมืองนี้ก็ของน้อยนี่หว่า อ๋อโอ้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  ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งไอ้สัตว์ เบอร์หนึ่งมึงเล่นอะไรเนี่ย โอ้ เสียงดังชิบหายเลย แม่งรีมิกด้วยอ่า ดี ดันเลยมึง มึงจะเล่นเกมหรือมึงจะเปิดเพลงวะเพื่อน งงกับมึงเหมือนกัน คือเขาอาจจะแบบ เปิดเพลงฟังแบบ หูฟังก็ใส่หูฟังข้างนึงแล้วเปิดเพลง ใส่หูอีกข้างนึงอะ แบบ เดี๋ยวเราวิ่งหาคนดีกว่าเพราะว่าคนไม่มีเลยนะครับเมืองนี้ แต่พีคน่าจะมีอะพีคแม่งคนเยอะจัดเลยครับ ต้นเกมท้ายเกมพีคคนเยอะจัด พีคด้วย ไม่รู้ทำไมเขาเอาพีคเก่าออกนะครับ จากที่เพื่อนมีตัว ยิงตายไป <coughs> โอ้ย สนใจรถไฟ ไฟเลื่อนของอย่างเดียวเลย ฝีมือผมก็ drop ลงมาเยอะนะครับหลังจากที่เลิกเล่นไปนาน คือประมาณหลายเดือนอะ มีกลับมาเล่นแบบนิดหน่อย แต่ก็แบบไม่ได้จริงจังอะ ก็เลยฝีมือตกแบบ ฮวบเลย <coughs> ไม่มีคนเลย แต่เดี๋ยวก็มีแหละเชื่อผมเถอะ เดี๋ยวมันจะมีมาจากอย่างเงี้ยผมคิดว่า นะ นี่ไง พูดถึงมึงโดดลง ล่วงก่อนล่วงก่อนเลยมึง อ๋อแล้วมันไปไหนอะ อ๋อแล้วไปไหนอะ อ๋อ อ๋อหาย ไม่ผมยิงอยู่เมื่อกี้อะ อ๋อตาย นี่แบบนี้ ทำเนียนเนี่ย ไม่ได้แอมหรอกครับ โทษทีนะ skill นี้ก็โกงนะครับพอยิงเสร็จแล้วมันก็เพิ่มอัตราการยิง อัตราเคลื่อนที่ แม่งยิงรัว เออเหมาะสำหรับแบบ ยิงกดให้เพื่อนอย่างเงี้ย แม่งเลือดหายวบอ่ะฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ต้องเล่นหรอกบอกเลย ผมโดนมาละ ไม่มีคนเลยครับ ได้มาคิวเดียว เมืองนี้ต้องมีนะ เมืองนี้น่าจะมี ไปวิ่งหาเลย เอาเหี้ยมาแล้วนั่นไง
Need equipment.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผมโดนอะไรวะเมื่อกี้ เอส วี ดี ป่ะ แม่งหน้าหลังเลยครับไม่น่าเลย ตายเลย เพื่อนไปชุบเราก่อนนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนไปชุบเราก่อนนะ ใจเย็นเพื่อน เพื่อนชุบเราก่อนเพื่อน ใช่ แม่งเขา มีความพยายามที่จะเก็บไอ้วอลของ เขา
I need glue wall.
แม่งวงแม่งก็ไม่ airdrop แม่งก็ไม่ไอ้นี่สักที ช่วยเราก่อนนะเพื่อนอ้าว เพื่อน กดไลค์ให้นายแล้วน่ะ ชุบเราก่อน เฮ้ย ทำไมเพื่อนไม่เห็นรู้แน่เลยวะ เซ็งว่ะโดนหลังหน้าหลังอะ โคตรกากเลยกู โคตรกากเลย ไอ้ skill เหี้ยนี่ผมโคตรเกลียดอะเลย เอาเวกเตอร์กูมายิง โดน ตีตีกูลุมบ้างไอ้เหี้ย แม่งลุมกู เพื่อนดูเพื่อนยังไม่ชุบกูแล้วดูจากทรง นะ เพื่อนแม่งน่าจะไม่ชุบกูแล้ว แม่ง แล้วก็มีหัวใจนะเพื่อน แต่ไม่ชุบเราเราเสียใจนะเพื่อน แม่งนั่นไงคนอยู่ข้างหน้า เฮ้ยมันก็สรรหามาเมืองนี้จะมีคนนะ
Need equipment.
เบอร์สาม มาชุบเมืองที่มีคนมาข้างหลังไม่ยอมชุบ ว่าตาย ดูจากทรง มันยิงกันแล้ว มันก็ลาดดีลาดเลยเพื่อนกลัวอะไรเนี่ย เฮ้ยกูว่าตอนนี้กูแพ้แน่เลย ไม่เป็นไรกลาง
Head there.
วงที่อะไรไม่รู้แต่คนเหลือเยอะยิ่งไปเลย เนี่ย เราชุบแล้วเพื่อน เราชุบแล้ว ชุบดิ ชุบชุบกู เอ้าไอ้เหี้ยไม่ชุบกู กูอ้อ อ้อ
Help me!
อะไรเนี่ย ไม่รู้ เออ กับเพื่อนนี่ว่ะ ไม่มีปืนเลย เหี้ยเสียดายจัดโอ้ฟงวงแรง วงแรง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  แรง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 รัวรัว ไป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  วงแรง เทียนนะเพื่อน รอเราก่อนนะเพื่อน เราไปช่วยเพื่อน เราของหาของกัน ยาก็ไม่มี เสียดายจัดตาย มาตายแบบนี้
Need equipment.
คนอยู่ข้างหน้า คนอยู่ข้างหน้า กูหิวของเป็นกันเออกูหิวของบ้างนะเพื่อน มา เอส วี ดี กูไอ้เหี้ย กูไม่มียาดิเนี่ย
I have this. Help me!
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
Help me! Help me!
ไม่มี ทำอะไรไม่ได้แล้ว
Thanks. I need glue wall. Help me!
Double kill.
โอ้โห โอ้โหกูแน่ กูได้ของแล้ว เดี๋ยวเจอกู เจอกูไอ้เหี้ย นั่นแหละ
Team Wipeout.
กูล้านหมดอ่ะ โอเคครับตอนนี้ได้มาสี่ สี่คิวแล้ว แต่กูจะตายวงก่อน หยุดส่งแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนพวก ตายก่อนไม่ได้นะ
Help me!
เหี้ยโอ้โหแรง
I'm being hunted!
เข้าบ้านก่อน มาก่อนเลี้ยว ไม่มาเลี้ยว เฮ้ยผมต้องเอาก่อนแล้ว อยู่ในนี้เนี่ย ไม่ใช่ ไปไหนอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย โทก้อนแม่งอย่างโหด ไม่ไหว โอเคครับขึ้นแดงแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะอนาถไปหน่อยนะ ผมมาสามสิบห้าแต้มครับสี่คิว ได้ที่สองนะ แม่งเสียดายจัดเลยโดนโทก้อน กระโดดยัด โทก้อนนี่แม่งแรงจริงนะครับ แต่ผมเล่นไม่เป็นอะไม่ได้เล่นช่วงที่มันอัปเดตมานะ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับก็ สามพันสองร้อยสิบสี่ แต้มครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแกนมันเท่าไหร่นะ ขอดูแป๊บ โห แรงแดงสามแต้มแรงแดงสามดาวสี่พันแต้มโอ้ น่าจะขึ้นยากเอาเรื่องแล้ว ผมเพราะผมไม่มีเวลาเยอะนะ ก็จะพยายามดันแต้ม เรื่อยๆนะครับ
Like a wave returns to the sea into the blue.